สันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังบุตทิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
สัก ได้เวลาอันพอสมควรแล้วก็มานั่งฟังเทศน์อีกหลวงพ่อสว่างท่านจะได้
พ่อพี่น้องเด้อครับ อายุหลวงปู่ 90 ปีครับพ่อพี่น้องได้
เทศน์อีก ครูบาอาจารย์ ที่ว่างก็
59 พรรษาครับพ่อพี่น้องเพิ่นได้สร้างพระใหญ่เด้อพ่อพี่น้อง
นิมนต์ มาบิณฑบาต พรุ่งนี้จะสวดอีกรอบนึง เดี๋ยวญาติโยมก็ไป เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็กลับเข้ามา ปฏิบัติธรรม ฮะ เตรียมไว้เลยก็ได้ ให้ลูกศิษย์ไปรับใบ ภาวนาไปรับ ปัจจัย กองหน่วยการแล้วไปรับ ไทยทานด้วย มีใบแรกไทยทาน เดี๋ยวท่านผอ.ไปดูกับแม่เพชรนะไปดูนะตรงที่รับปัจจัยนะดูช่วยกัน ก็โอ้ หลวงพ่อไอ้ตัวนี้บอกองค์ที่เทศกี้บอก องค์ที่เทศตะกี้นี่บอกโอ้ เดี๋ยวท่านจะไม่ลงมา นั่ง เดี๋ยวสักหน่อยลงมา
ครับไว้พี่น้องนะครับ ครับหลวงปู่ได้อายุ90 ปี ครับ59 พรรษาครับพี่น้องอายุ 90ปี 59 พรรษา
เดี๋ยวเอาเตรียมธรรมะไปพร้อมเด้อ หลวงพ่อสว่างเทศกันต่อไป
เอาไปพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อให้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับหลวงปู่ นะครับ วัดป่าหนองแซงครับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
ครูบาอาจารย์ที่ได้ใบปรณา แล้วก็ใบแลกสิ่งของเครื่องไทยทาน ไปรับที่กองอำนวยการนะเอาใบปรณาไปแสดงซะก่อนนะ รับมาแล้ว รับไปยังจะใส่ รับอยู่ด้านหน้านะ ด้านหน้าเจ้าหน้าที่เขาจะมีคอยบริการอยู่ใบปรณาเนี่ยใบสิ่งของ ที่ครูบาอาจารย์ที่ได้รับ เจ้าหน้าที่ที่แจกถวายไปนั้นนะครับ และก็พรุ่งนี้เช้าถ้าหากครูบาอาจารย์องค์ไหนที่ไม่ได้ติดภารกิจ ก็ขอเมตตาได้มาร่วมฉันอีกนะครับวันพรุ่งนี้ จริงๆแล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของหลวงปู่นะครับ วันที่ 6 ธันวา เพราะนั้น คณะกรรมการหรือ ผู้ที่จัดท่านอาจารย์ชัยยันผู้เป็นเจ้าวาดท่านก็อยากจะให้หมู่พระสงฆ์ครูบาอาจารย์มาร่วมฉัน กันนะครับถ้าหากว่าไม่ติดภารกิจใดนิมนต์ เพราะฉะนั้น หลังจาก พรุ่งนี้ก็ยังจะมีการสวดเจริญพุทธมนต์ถวายหลวงปู่ถวาย ตรงนี้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จก็คงจะทำกันไปจน อีกคืน3 คืนให้จบนะครับเพราะว่า ดังที่พวกเราได้ฟังท่านอาจารย์มหาสุพจน์ได้ สัมโมทยกถานั่นแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ของง่ายกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ ก็เป็นสิ่งที่ยาก ยากยังไงเราก็ทนมาซะก่อนนะครับเพื่อเป็นการทำเป็นพุทธบูชา นะครับ ญาติโยมผู้ที่ มีขัดข้องในร่างกายที่จะไป ภารกิจส่วนตัวก็เชิญไปก็ได้นะช่วงนี้นะ ปล่อยเวลาให้ไปทำหน้าที่ ส่วนตัวซะก่อนเสร็จแล้วก็เข้ามาที่ศาลาอีกเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาศาลาอีกเหมือนเดิมยังไม่ได้ฟังเทศน์นะครับจะ ท่านพระอาจารย์ปีชา ท่านเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการพาญาติพาโยมสวดอิติปิโสนะครับ จะให้ท่านทำหน้าที่แทนในคืนนี้ สักช่วงหนึ่ง อย่างน้อยก็ได้สัก108จบ หลังนั้นจากนั้นก็จะได้ฟังเทศน์อีกหนึ่งกันจากหลวงพ่อนี่แหละนะ หลวงพ่อก็จะยิงยาวไปเรื่อยเรื่อยไปจนกว่าจะได้เวลาที่จะได้ทำวัดเช้า คิดว่าจะให้ศรัทธาญาติโยม ได้ทำเมสซิ ปฏิบัติทั้งคืนนะครับ จะอยู่ท่าไหนก็แล้วแต่คือปฏิบัติทั้งคืนนั่นแหละทั้งนั่งสวดทั้งนั่งภาวนาทั้งฟังเทศน์ เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา ถวายมุทิตาสกการะแด่องค์หลวงปู่ของพวกเรา เพราะว่า มันไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอย่างนี้เพราะว่ากว่าที่จะสร้างเสร็จมาเหมือนท่านอาจารย์หลวงพ่อมหาสุภัทรพูดนั่นแหละยาก ผู้ไม่มีบารมีแล้วจะทำไม่ได้นะ เป็นผู้มีบารมีเท่านั้นที่จะ มาก่อตั้งพระ โลกนาถศาสดาของพวกเราขึ้นมาได้เป็นอย่างนี้ก็ขอให้พวกเราได้ ตั้งใจเอาไว้สัก ครั้งหนึ่งในชีวิต ขอยังไงก็ขอให้มาร่วมกันปฏิบัติเพื่อเป็นพุทธบูชา อย่างยิ่งยวดในชีวิตของพวกเรา เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เป็นใจอยู่แล้วไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่ ถ้าเข้ามาในตรงนี้ก็ ขึ้นชื่อว่าหนาวนี่ก็คงก็ยากอยู่เหมือนกันนะเข้ามาที่ศาลาแล้วต้องห่มผ้า นะ มันจะเป็นโอกาสที่ดีในช่วงดึกๆนี่อากาศเงียบสงัด นะ เวลาเราสวดเราก็จิตเราก็จะ สงบได้ดี ผู้ใดได้ใช้เสียงถวายทาน นั่นแหละจะเป็นเสียงกึกก้องกัปนาถอยู่ตลอดทุกภพชาตินั่นแหละเป็นผู้ที่มีเสียงดี ได้สวดได้สาธยายคำสอนพระพุทธเจ้า ก็คงจะ ทำหน้าที่ท่านพระอาจารย์ท่านจะช่วยหรือว่าพาพวกเราทำซะก่อน เพราะว่าเวลามันยังเยอะอยู่ถ้าหากว่าเราจะเทศนาอย่างเดียวนะ ก็ใช้เวลานานนะเวลานาน ก็แบ่งเวลาให้กันช่วยๆกันนะครูบาอาจารย์ของพวกเรานะญาติโยมก็ไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็กลับมานะ อย่าไปเลยแล้วไปทางนี้สิ่งทำเล่าก็คือทางเอาดิ ต้องเราทำหน้าที่ก่อน
ยังคอยนอนอยู่บ่
บ่ครับ